อัดของเต้ย เช็คดินดีๆนะเช็คเนี่ยเช็คอะไรนะถ้าหลุดก็หลุดก่อนห้าเครื่องอ่ะ
ป่วยหัวเสียเลย
เออช่างมันมันมันเหตุสุดวิสัยไอ้เหี้ยกูไม่รู้จะทำยังไง
ไอ้สุดวิสัยหรอก
แต่เราก็นัดกันไปแล้วอ่ะ
เออมีความรับผิดชอบเลย
ให้แซกมาลงนะ
แท็ปเปอร์แท็ปเปอร์แท็ปเปอร์
ลิฟปั่นเครื่องซ้ายลิฟลิฟ
โอเค
กล่องอยู่ตรงหน้าประตู
<coughs> แคมมึงใช้เดทฮาไดฮานะมึงอย่ามึงอย่าลืมตัวนะ
เออเออลืมลืมลืมมันนะ
ปั่นอยู่แมททึบ
ปั่นอยู่ขวาบ้านใหญ่
ซ้ายบ้านใหญ่
แล้วมองแมปมินก็ไม่รู้เรื่องเลยนะขวาซ้ายอะบอกเลย
ก็เดินตามพี่มาเรื่อยๆมี
เขาน่าจะเซตแท็บอยู่ไม่บ้านเล็กก็บ้านใหญ่
มาบ้านใหญ่มาบ้านใหญ่มาตรงพี่
สวย
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราช่วยเดี๋ยวเราช่วยพี่
โอ้โหโทษว่ะ
ไม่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 โหดไม่โหด
เนียนๆไว้ก่อนนะมิน
เนี่ยอาจจะกระตุก
เฮ้ย
ลิฟอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย กว่าจะพี่จะเสร็จแล้วเครื่องหนึ่งกู
แป๊บนะพี่ยังไปช่วย
เดี๋ยวปั่นขวาต่อเลยปะ
อ่าไปฝั่งขวา
ช่วยได้ใช่ปะ
ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้เขาเขาโซนอยู่เขาโซนอยู่
โอเค
ฟังแท็บ
ฝั่งขวาแคมป์อย่างนั้นอ่ะ
อ่าหน้าเล้าหมูหน้าเล้าหมู
เขากลับไปบ้านใหญ่กลับไปบ้านใหญ่ เขาไปหน้าบ้านใหญ่คอกวัว
โอเค
เดินอ้อมไปกลางแมปแล้ว
รีบรีบฉีกไปก่อนรีบฉีกไปก่อนฉีกไปก่อน
เอามาหาเรา ฉีกไปบ้านเล็กนะ
ขับเครื่องไหนมี
อ่า
โอเค
เขาเจอผม
ปั่นบ้านเล็กอยู่นะหน้าบ้านเล็ก
เขาวางแถบไว้ตรงไม้เมนเนี่ยนะพี่
เขาโซนเขาโซนเขาโซน
โอเค
เขากลับมาวะพี่
กลับกลับกลับนี่ก่อน
มีน้องเทรดได้ทีหนึ่งแล้วให้พี่นิวฉีกออกมาได้
โมลิปะ แถบอะ
โมลิ
โมโมโมลิเขียวตัวเนี้ยถ้าโมลิอ่ะ
มีใครติดพี่ยังอะ
เขาไม่ตีเขาไม่ตีมิน
ฮัลโหล
ไม่ต้องแล้วใช่ปะ
ตีละ
ตีแล้วตีแล้ว
มาแล้วอะไรล่ะนัดนัดไม่เป็นนัด คนอื่นลงแทนละ
เต้นยัง เอาคณะศาสตร์ทุ่มนี่เหรอ
รูปไม้
โอ้โห
วี แอล ที
เซเว่นนอนกินอ่ะ
เขาอยู่บนเนินนะอยู่บนเนินนะ
ที่แล้วที่แล้วไม่อยู่
เจอผมเจอผมเออรีบรีบฉีกไปก่อนได้ปะ
สวยสวยสวย
ไม่ต้องไม่ต้องเขาไม่เอาเขาไม่เอาเขาเทสแทบ
ฉีกได้
พี่อยู่ไหนพี่
โอเคโอเคมีมีมีเฮกรูนนะ
เอ่อ บ้านใหญ่อีกด้านนึงอ่ะที่ที่ที่มันฟันมีนอ่ะ มามาเจอกันหลังบ้านใหญ่มีตรงที่มีนนฟันอ่ะ
ไล่ผมไล่ผม ตรงไหนเล่นได้มั้งเนี่ย
ระวังแถบนะระวังแถบ
เล่นได้ไหมหมูน่าจะเล่นได้แต่แถบไม่รู้แถบ
ถ้าพี่เจอแถบทั้งหมด
ไม่ตามไม่ตาม
น่าจะโซนบ้านใหญ่
เขาเซตอย่างเดียวเลยเขาเซตอย่างเดียวเลย ตามแล้วตามแล้ว
โอเคอยู่คอกวัวผีอยู่คอกวัว เจอแถบปะ
ตามผมอยู่
อ่ะนี่พี่ขอคิวก่อน
พันหนึ่งพันหนึ่ง
พี่ขออ่ายิงเลยยิงเลย
ช่วงนี้เสร็จแล้ว
เอ่ อไล่ดิแท็บให้ผมคนหนึ่งได้ป่ะผมจะจูให้
บ้านใหญ่พี่ที่แถบไปหนึ่งอัน
ไปแล้วอีกหนึ่งดิไปแล้วสองอัน
หน้าต่าง ที่สองน่าจะหมดปะ
เหลือเหลือหมูอีก มันไม่ตามนะไม่ตามมันตีหมูมัน
เหลือหมูใช่ไหม
เหมือนจะเล่นไม่เป็นเลยอะ
เออไม่แน่หรอก เดี๋ยว
คือแบบเดินแบบ
โหเขาเขาจะโซนเครื่องเปล่าวะไอ้เฮ้ยเอ้ย
ไม่ยัดไม้เลยนะเว้ย
แถบอยู่นะแถบเจ็บแถบเจ็บ
เฮ้ยทับเจ็บ
โอเคโอเคโอเค
ไปไปแคมป์ไปครับวิ่งไปก่อนวิ่งไปหาพี่นิวเดี๋ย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 วเทรนให้
เสร็จแล้วพี่เสร็จแล้ว มาบ้านใหญ่หลังบ้านใหญ่มาหลังบ้านใหญ่
ที่นี่อยู่ไหน ในบ้านใหญ่ใช่ไหม
อ่าบ้านใหญ่ หาเครื่องปั่น
ชิบหายแล้ว อุ้ยแถบแถบ
อุ้ย ตกใจเลย
เขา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 ไปหาคนคนโดนเขาไปหาคนโดนหนีหนีฉีกมาฉีกมาเจอบ้านเล็กพี่นิวเราเจอบ้านเล็ก
ทันทัน ไปพี่ฉีกก่อนฉีกก่อน
เดี๋ยวไล่พี่มาไล่พี่
กำลังกำลังกำลังวิ่งไปเทแป๊บนึงไม่ทัน
ฟันฟันไม้ฟันไม้ฟันไม้ พี่กำลังวิ่งออกจากบ้านใหญ่
เทเทเทพี่นิวทีโมลิโมโมลิโมลิ
ไล่อยู่ ขอแม่เทพพี่นึงเถอะ
มาแคมป์
สวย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 
ตามพี่นิวเอาพี่นิว
แม่เทพพี่อยู่แม่เทพ
มามามามีมีลูมิวลูมิว
เฮ้ยทำไมไดฮาร์ดมันใช้ไม่ได้วะ ไดฮาร์ดไม่ขึ้นอ่ะ
วนอยู่วนแม่เทพอยู่
วิ่งเปล่าวิ่งยัง
ข้ามหน้าต่าง เขาดัก
ไอ้มีนนั้นเดี๋ยวมีมีเทรดนะ
เขาวางกับดักที่แม่เทพพี่เลย
โอ้โหกู
โอเคเดี๋ยวไปเทรดดีกว่า
เอาไปเทรดไปเทรดแคมป์ไปเทรด
บ้านเล็กใช่ปะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ขวา
ขวาบ้านเล็ก
ขวาบ้านใหญ่แตกว่ะแตกว่ะ
อย่าแตกครับพี่โมลีนะ แคมป์ทันปะ
ขวาบ้านใหญ่นะไม่ทันไม่ทัน
ไดฮาร์ดไดฮาร์ดทัน ตรงที่ฮิวกันวิ่งมาแมทเทพหน่อย
โอ้โหโดนแท็บ
ตรงกลางตรงกลางไม่ทันแล้ว
เมื่อกี้แท็บแท็บกลางเองแท็บกลางเอง
โอ้ไม่ทัน
แท็บกลางเองนะ
หรือหายโมลีปะ
โอลิละ
เอาคนนี้เสร็จเอาคนนี้เสร็จโอ้โห สามเปิร์ไปแล้วอ่ะ
ว่าไหมเขาไม่ไล่แท็บกลาง
น้อยเอาเครื่องให้หมดอย่างน้อยเอาเครื่องให้หมด
ไม่ได้หรอกลิฟต์เครื่องนี้ไม่ได้หรอกฉีกเถอะ เดี๋ยวแตกหมด
ฉีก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 
เจอโทเทมไฟนะ
แล้วกล่องนี่กล่องนี่ให้มีนเปิดเลยปะ
อ๋อไม่ใช่นี่หว่า
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเปิดหากุญแจมิน
เปิดเลยมี เล่นเล่นเล่นสบายเล่นสบายเกมนี้ไม่ไม่
ไฟฉายใครเอาไฟฉายม่วง
อยู่ไหน
เอ่ออยู่
อยู่ตรงไหน
เห็นแล้วมันเห็นแล้วอยู่หน้าประตูหน้าประตู
เออ
กำลังไปบ้านกำลังไปบ้านแดง
กำลังไปบ้านแดงเหรอ แล้วเราเอาเอาคนนี้ให้ให้ให้ได้ป่าวะแคมป์เราจะเอาได้ปะ
เครื่องไหนอะ
เครื่อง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 ที่เราปั่น
เออ
ปะ
ได้แม่งเซ็ตหมดเลยอะบ้านแดงมีอีกอันนึงตรงประตู
มาฮิวฮิว
ไปฉายนะนั่นน่ะ
โอเคโอเคโอเครู้เรื่อง
เล่นยากอะเนี่ยเซตเซตแท็บหมดแล้วแล้วแท็บมันอะไรเนี่ย
เล่นยาก ถ้าเราปั่นเครื่องนี้ได้เราอาจเราอาจจะเล่นได้ไปครับเพราะเครื่องนี้มันโซนเครื่องนี้อยู่
ไม่เราเห็นแท็บตรงไม้เราเราเราล้มไม้เลยก็ได้
โอเค
เพราะว่าแท็บมันกลางเองไง ล้มไม้เอาไว้เล่นเอา ได้ไม่เผลอเหยียบ
โอเคเขาเอาแท็บเก็บแท็บกลางเอง
เออกลางเองเล่นยาก ไปไปเครื่องเครื่องหน้าเลยปะ ประเซ็ตโซนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาแท็บออกก่อน
เก็บไฟฉายไปยัง
ไม่ต้องไม่ต้องเอาออกหรอกเก็บฟรีมันมันในนี่ไง
เก็บแล้ว
มันกลางเองไง
ไม่ใช่เขาเขาวางเขาวางแท็บไว้ไกลกว่าไม้นะคือเราพับพับไม้แล้วกระโดดข้ามไม้เราโดนใช่
อ๋อ เอาเหรอ ปั่นเอ่อซ้ายบ้านใหญ่ซ้ายสุดแมปบ้านใหญ่
เขาอยู่ไหนตอนนี้เขาอยู่แถวนี้เขาอยู่แถวนี้
มันเห็นผมมันเห็นผม เล่นเล่นไม่เหมือนเล่นไม่เป็นเลยอ่ะ เจอแท็บเจอเอเจอนี่นะโทเทมนะ
โอเคอยู่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวปั่นให้อยู่ปั่นให้อยู่แคมป์จูไป
อยู่อยู่ตรงซ้ายสุดซ้ายสุดตรงเครื่องซ้ายสุดนะ
โอเค
เดี๋ยวจะเล่นฮะ
จะบอกแมปมีหน่อยดิ
พี่นิวไปดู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 จอมีนแล้วบอกมีนดู เขามาผม
ไปถอนให้โทเทมอะ
แทบแบบแคมป์
เออมีแท็บเล่นไม่ได้เลยอ่ะ ผมถอนโทเทมนะ
มามามาฉีกแล้วฉีกแล้วฉีกแล้วไปหาแบบที่ฮิวกันออกเขากลับ
ห่วงโทเทมเขาห่วงโทเทม
ปั่นไหนอีกนะ ไป เครื่อง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำให้แต่ว่าแท็บมันกลางเองไงพี่นึกออกปะ
เออมัน
มันจะตายปกติไง
เดี๋ยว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 
ไล่ผมอยู่นะ
เครื่องเหลือตรงไหนบ้างอะบ้านเล็กมีเครื่องวะ
อยู่ตรงนี้ ข้างข้าง สายบ้านใหญ่สายบ้านใหญ่ อยู่สายบ้านใหญ่
เล่นบ้านเล็กนะเล่นอยู่บ้านเล็ก
โอเคมีซ้ายซ้ายซ้ายบ้านใหญ่มีแมสอยู่อันนึงนั่นแหละตรงแมสน่าไม่มีเครื่องอยู่เครื่องหนึ่งกูกูปั่นอยู่
ไม่ตามไม่ตาม
เขากลับมาเอาเขาห่วงเครื่องเขาห่วงเครื่อง
ผมปั่นหน้าหน้าบ้านเล็กนะ
เขาไปบ้านใหญ่เขาไปบ้านใหญ่
โอเค
มันเหลือเครื่องไหนอีกอ่ะนอกจากบ้านใหญ่อ่ะคืออ๋อโอเคเครื่องอันนี้สองเครื่องเลย
บ้านเล็กบ้านเล็กว่างนะบ้านเล็ก ปั่นสบายสบายเลยอะมันอยู่ไกลอะ
ปั่นปั่นไปก่อนปั่นไปก่อนเขาอยู่นี้เขาเขาอยู่กับผมผม
เดี๋ยวปั่นบ้านใหญ่เดี๋ยวปั่นบ้านใหญ่
ปั่นไว้ปั่นไว้โอเค
แถบบ้านใหญ่เยอะอะเยอะมากอะ
ปั่นไว้ทุกเครื่องแล้วตอนเนี้ย
ที่ปั่นอยู่บ้านเล็กอะ
เขามาเขามาผมเขามาผมเขามาผม ตรงนี้มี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 กับดักปะ ฉีกฉีกออกฉีกให้ฉีกให้
บ้านใหญ่มีแถบสามอันอะ
เขากลับเขากลับเขากลับหลุดหลุดหลุด เดี๋ยวปั่นกับแชมป์ก่อนดีกว่า
เออเอ้ยไปปั่นตรงนู้นดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวโซนตรงนี้ตรงนี้ปั่นง่ายไงตรงนู้นมันปั่นยากไปลุมปั่นตรงนู้นดีกว่า ปั่นตรงที่ใครนะมีนเหรอ
กูยังไม่บอกผลนะงั้นนะ เล่นกันก่อนเลย
เฮ้ยทำไมมันจบจบเร็วงั้นน่ะ
เตอร์ของกู easy จัดเลย
เขามาบ้านใหญ่กลับไปละ
easy จัดจัดเลย
เออเอาให้งั้นกูพูดได้ปะเนี่ย
เออ
รอดเนี่ย เก็บได้แค่สามตัว
เก้าเก้านะ เก้าเก้า
เฮ้ยแชมป์เข้ามาตรงนี้อีกแล้ว
เออ ตรงนู้นเครื่องได้เท่าไหร่แล้วอ่ะ
ได้สามสิบเปอร์เอง
เฮ้ยโหเสือกโยกมาโดนเขาอีก ที่เขาปั่นไม่โดนแล้วนะ เฮ้ยเขาไปหาเขาไปหาเขาไปกระทืบเครื่องเก้าเก้า
เออ
มีนอยู่ไหนตอนนี้
อยู่บ้านใหญ่ปั่นอยู่
ต้องเอาเครื่องมีนให้เสร็จอ่ะผมถึงจะติดเครื่อง
มี เอ้ยแล้วกุญแจได้ได้ได้ป่ะตกลงอ่ะ
ไม่ได้ได้กล่องม่วง ห้าสิบเปอร์แล้วบ้านใหญ่มาละ
อีกไปปั่นตรงนู้นไม่ได้เลยตรงนู้นปั่น ยากมาก
ใช่ผมปั่นยากไง ว่าไปปั่นนู้นก่อน
อยู่ไหนอยู่ไหนแคมป์อยู่ไหน
อยู่ที่เดิมเลยตรงเครื่องเลย
ตีแท็บอันนึงอยู่นั้นนั้นนั้นเดี๋ยวไปตรงเครื่องโอเคนะเดี๋ยวยื้อให้
เออรอรออยู่เครื่องนะ
ตามตามมีนไม่ตามไม่ตามไม่ตามห่วงเครื่อง
มามา
เราอยู่กันสองคนก่อน
เดี๋ยวนี้ไปปั่นกับเอ่อนู่นเลย
เขาห่วง เขาเฝ้าบ้านใหญ่แล้วตอนเนี้ย
ไปก็ปั่นข้างหน้าเราอะ
อันเดี๋ยวปั่นหน้าเราปั่นหน้าเรา
กลับไปแล้วกลับไปแล้วโซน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 ระหว่างบ้านใหญ่กับ
แต่หน้าเราโล่งนะ
ถ้าเขาไปแล้วปั่นต่อ
เขาก็ทืบเครื่องเบามาก มานะมา
ไปไปไปแคมป์ไป
ไล่ไล่ไล่
ไล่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 กูไล่กูไล่กู
โอเค
เจ็ดสิบเปอร์แล้ว
โอ้
งั้นเราเสร็จเลยนะงั้นเราเสร็จเลยนะ ไม่เสร็จดีกว่าเอาไม่เอาเสร็จดีกว่าเดี๋ยวเดินมันจะได้เดินไกลๆหน่อย
พี่นิวเห็นแล้วเต็มหลบเมื่อกี้ป่ะ พี่นิวเห็นเห็นเต็มหลบเมื่อกี้
ได้ว่ะมันมามันมามันมา
เกือบแพ้แล้วอะฮะ โป๊ะเครื่องมันติดอะ สามเปิร์กตายนี่
ยี่สิบ
เท่าไหร่แล้วมีของตอนนี้
มันจะเสร็จแล้วเครื่องเนี้ยต้องต้องต้องรอให้หน่อย
รีบกลับมาอยู่ได้ปะ
ได้ ได้เลยเพื่อน มาเลยเพื่อน
อุ้ยอุ้ยเนี่ยมองไม่เห็น
ว่ามีคนตาย
ช่วยทันปะ
เขาอุ้มมาเขาอุ้มมา
มา
อ่ารีบรีบมานี่
วิ่งวิ่งวิ่ง
มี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 สปินมีสปินมีสปิน
วิ่งมาไม้หมูก่อนมีไม้หมูมาฮิวก่อนมาฮิวก่อนมาฮิวก่อนไม้หมู
โอเคเดี๋ยวไปเครื่องนู้นแทนฮะ
ไม้หมูทุกเอ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามา ใช่
เจอกับแรงยี่สิบพอวันนี้เออชิบหายเลย
เฮ้ยเฮ้ย <laughs> stream อยู่ก็ไปด่าเขาไหม
เอาเหรอ โทษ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 
อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน
ใครพูดอะไรเมื่อกี้นะ
ใครพูดอะไรอะเมื่อกี้ ใครพูดอะไรอ่ะ
ไหนอะไม้หมูอะอยู่ไม้หมูเนี่ย
รีบก็พูดเกิน
นี่ก็พูดเกินอะไรอ่ะไม้มึงเนี่ยไอ้แคมป์ไม้หมูดิแคมป์เดี๋ยวเล่นให้แคมป์ไม้หมู
ปั่นอยู่ปั่นอยู่ไปแตะเครื่องบ้านใหญ่เสร็จเลยก็ได้นะเครื่องนี้เสร็จแล้ว
มันยังไม่เสร็จอะดี
จะเสร็จแล้วนะปั่นอยู่
มันประมาณแปดสิบเปอร์อะเครื่องนั้นอะ
อยู่ไหนมินอยู่ไหน
เดินเดินบ้านใหญ่
มามา
อุ้ยไอ้เหี้ย แทบตรงนี้นี่
ใช่ใช่มันมีแถบตรงนั้น
เออเออ
เป็น เป็น เราเรา ปั่นเลยปั่นเลย
แถบอยู่ไหนบ้างอ่ะแคม
เออหน้าประตู
อยู่ตรงประตูหมดอะหน้าประตูตรงหน้าต่าง
เฮ้ยมีมีไปปั่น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 เครื่องเครื่องขวาตรงนู้นเลยเครื่องนู้นเลยขวาไกลขวาไกล
เออเออเออ
เฮ้ยเครื่องเครื่องนี้ทันอยู่เสร็จทันอยู่ ได้เก้าสิบแล้ว
ไปเครื่องนู้นมันไปเครื่องนู้น
รีบเดินเดินค่อยๆเลยนะระวังแถบ
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นครับโอ้โห
เขากลับไปเขากลับไปแล้ว
แถบมีอันเดียวใช่ป่ะลิฟตรงนั้นนะ
มีสองอันมีสองอันมีหน้าประตูอันนึงแล้วก็หน้าต่างอันนึง
เออเดี๋ยวเดินฮาร์ดไป
เดี๋ยวกูบอกให้ที่ที่เองโอเค อ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องได
พี่อีกเหรอ
ข้างหน้ามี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 ครับ
ฮาร์ดไดฮาร์ด
โอ้ย เลยแถวบ้านเลยปะ
รีบฉีกฉีกออก
ปั่นปั่นไปปั่นไปปั่นไป
ไปได้ป่ะ ฉีกออกไปฉีกออกไปเลยพยายาม
ฉีกแล้วฉีกออกมาแล้วฉีกออกมาแล้ว
มันตามไหมมันตามไหม
มันไม่ตามมันไม่ตาม
โอเคโอเค
กำลังไปหามิน กูกำลังไปหามินเขาตามมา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 
อ่า กลับงั้นกลับไปปั่นนะกลับไปปั่นแล้วนะ เออ
มาดิครับ โอเคพี่รถเหล็กโอเค ครับผมถนัดอยู่แล้วผมถนัดอยู่แล้วแคมป์ผ่านตรงนู้นไปแป๊บแคมป์ เขาก็ทืบเครื่อง
ห่วงเครื่องมันไม่ตามต่อแล้ว
พี่ไปติดไปติดเครื่องหน้าบ้านเล็กเลยก็ได้นะเครื่องนี้เสร็จละ
ตามบอลเล็กเหรอ
เสร็จเลยเครื่องนี้เสร็จเลย เสร็จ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 
ประตูเปิดประตูนี้ก่อนประตู
ฮิวฮิวก่อนนะป่ะรวมฮิวก่อนนะป่ะ
ได้
ที่ไหน อ่ะ
บอลเล็ก
นั้นนั้นนั้นจะเปิดประตูไปเก้าเก้าก่อนได้ปะ
โอเคไปเจอกันบ้านเล็ก
มินแง้ไปกี่อันวะสองมั้ง
แกไปหนึ่ง
ไม่ได้ไม่ไม่แน่ใจพี่จำไม่ได้น่าจะแงะไปหนึ่งไม่ก็ไม่ได้แงะ ผมเก้าเก้านะประตูเก้าเก้านะประตูเก้าเก้า
เปิดประตูไหนอ่ะ
ประตูที่เครื่องที่เราปัดไม่ได้ที่อะแคม
เอ่อมาฮิวบ้านเล็กหน่อยได้ปะ
อยู่บ้านเล็กเนี่ย
ไปฮิวตรงนี้ไหนบ้านนั้นเดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้ไปฮิว
รออยู่บ้านเล็ก
ได้ปะ เขา แท็บ เขาใช้ใช้แท็บเขาใช้แท็บนะต้องมาเปิดอีกประตูหนึ่งด้วยอ่ะ
มันมันมันนี่ไว้เหรอมันวางแถบไว้ตรงประตูเหรอ
เรื่องผมจะตกนะครับพี่แต่
มินมินถอนเสาไปก็ได้มีไอ้ที่ปั่นอ๋อ
หมดแล้วหมดแล้ว
ไปไปไปเครื่องนู้นแล้วไปเครื่องนู้นแล้วไปเครื่องนู้นแล้ว แถบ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 ผมติดแถบอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเขากลับมาเขากลับมา ไม่ไม่มีไม่มีโนวันไม่มีโนวัน ต้องเปิดต้องต้องเปิดอีกประตูนึงอ่ะอีกประตูนึงอ่ะประตูนี้เขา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 นี่แล้วอ่ะ
โอเค ประตู รอดหมดผมว่ารอดหมด
เปิดประตูไหนบ้านใหญ่เหรอ
บ้านใหญ่ รีบเปิดอีกประตูอยู่ไหนอะ
ประตูตรงที่เราปั่นกันปั่นไม่ได้ทีอ่ะ
เขาไปบ้านใหญ่เขาไปบ้านใหญ่
โอ้ยเฮียเอ้ยนึกว่าพ้น โทษว่ะ หลุดแล้วหลุดแล้ว
ไปเลยเลยวิ่งไปวิ่งไปเร็วๆเดี๋ยวไปดิสแท็บตรงนี้
ไปเลยไปเลยไปเลย ระวังแถบนะแถบนี้เยอะเลยนะตรงเนี้ย
มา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 ประตูนี้ได้ป่ะประตูนี้ได้ป่ะด่วนๆประตูนี้ได้ป่ะ
อ่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ประตูตรงที่เครื่องที่เราจะพยายามจะปั่นแล้วเขามามามาทุกทีอ่ะ
เปิดเปิด
เปิดเลยเปิดเลยเปิดออกออกเลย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 ออกออก
เปิดไปตามหลังมา อ๋อไม่ตามแล้วไม่ตามแล้วไม่ตามแล้ว
ออกได้ออกนะ
ฮิวก่อนไหม
มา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 ฮิวนี้ฮิวนี้ฮิวนี้
เฮ้ยมันเจอผม
หายแล้วฮิวฮิวฮิวกูหน่อยอยู่ไปช่วยช่วยแคมฮิวกู
มันไม่ชักมันไม่ตีว่ะ เฮ้ยไม่เออปะวะ
แคมแคมมามายัง
มาไม่ได้มาไม่ได้
อยู่ไหนอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบล็อกที่นึงอยู่ไหน
เออบ้านแดงบ้านแดง
ไปเลยไปเลยไปบล็อกกันไปบล็อกกันไปบล็อกกัน
ล้อหมูล้อหมู
เอาหมูมา
ล้อหมูล้อหมู ประตูอยู่ไหน
ประตูอยู่ตรงที่ตรงมาจากบ้านใหญ่ที่มันมีอยู่เครื่องเครื่องหนึ่งอ่ะ
ออกกันเลยได้ปะจะลงหลุม
อ่าอ่าได้ได้ได้
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันมาชิดแล้ว
อยู่ไหน
จะโอเคประตูอยู่นี่ปะ
เข้ามาเลยครับ ไม่ได้แดกเพื่อนกูล็อก
ฝักมือได้เหรอ
ไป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  แอบกูละ